โมเมนต์ของคนมีแฟน แอบส่องเจมส์จิควงน้องโฟมเที่ยวทะเลหวานฟินสุดๆ ช่วงเวลาฟินๆส่งท้ายปี 2561 นี้ ขอนำเสนอโมเมนต์ดีๆของหนุ่มหน้าหวานมาดมุ้งมิ้ง เจมส์ จิรายุตั้งศรีสุข และหวานใจนอกจออย่างน้องโฟม ที่จูงมือกันไปเที่ยวทะเลแบบส่วนตัวส่วนตัว งานนี้แม้พี่เจมส์ของแฟนๆจะไม่ได้แชะภาพคู่ลง IG โชว์ชาวติ่ง แต่จากการซูมระยะไกลแล้วนั้น รับประกันความแมนและสุดคูล ดูแลเอาใจใส่หวานใจแบบสุภาพบุรุษทุกกระเบียดนิ้ว โดยเฉพาะการรับหน้าที่เป็นตากล้องถ่ายภาพให้ ว่าแต่ถ่ายเก็บเธอเอาไว้ก็เยอะแยะ แต่ทำไมไม่เอามาลงใน IG ให้แฟนๆได้ฟินกันบ้างนะคะ ขอขอบคุณข้อมูลจาก teenee.com อย่าลืมกดติดตามพร้อมทั้งกดรูปกระดิ่ง เพื่อแจ้งเตือนทุกครั้งที่มีคลิปใหม่ๆ จะได้ไม่พลาดคลิปของเรื่องเล่าข่าวข้นนะคะ รักทุกคนค่ะ